ฉันลูลูชวีบริทาเนีย ขอสั่งให้พวกเจ้าทุกคนทิ้งการ์ดบนมือให้หมด สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับผมสำหรับจักรวาลการ์ดยูกิโอในคลิปนี้นะครับผมจะเอาธีมการ์ดอีกธีมหนึ่งที่น่าสนใจนะครับคือเป็นธีมว่าด้วยเรื่องของการทิ้งการ์ดบนมือทั้งหมดนั่นเองนะครับคือการทิ้งการ์ดบนมือทั้งหมดเนี่ยต้องบอกเลยว่ามีพอประมาณนะครับซึ่งน้อยกว่าที่ผมคิดน้อยกว่าที่ผมคิดในแง่ที่ว่าการ์ดที่ผมเอามาคัดคุยให้ทุกคนฟังในคลิปนี้นะครับมันจะมีประมาณ 11 ใบครับซึ่งความเป็นจริงมันมีเยอะกว่านี้พอสมควรครับผมแต่ว่าที่ผมคัดออกไปคือคัดจากพวกที่แบบเป็นการ์ดอยู่ในซีรีส์อื่นๆนะครับเพราะว่าถ้าใส่เข้ามารวมเนี่ยจำนวนมันจะค่อนข้างเยอะไปหน่อยนะครับก็เลยต้องขอคัดกรองเป็นประมาณนี้ซึ่งจะเหลือการ์ดที่ว่าด้วยเรื่องของการทิ้งการ์ดบนมือทั้งหมดนะครับทีนี้เนี่ยทิ้งการ์ดบนมือทั้งหมดแล้วยังไงต่อเนี่ยมันก็จะมีเอฟเฟกต์ของแต่ละใบที่มันแตกต่างกันออกไปนะครับซึ่งอันนี้ก็จะบอกว่ามีบางใบเหมือนกันนะครับเอฟเฟกต์ในอนิเมะเนี่ยบอกว่าทิ้งการ์ดบนมือทั้งหมดใช่ไหมแต่ว่าพอเป็นการ์ดของจริงปุ๊บไม่ได้ทิ้งการ์ดบนมือทั้งหมดผมก็ตัดเอฟเฟกต์ในอนิเมะออกไปนะครับก็คัดกรองจากที่ผมหาในเว็บของ Database นะว่ามีการ์ดไหนที่ว่าด้วยเรื่องของเอฟเฟกต์ทิ้งการ์ดบนมือทั้งหมดบ้างนะครับเนื่องจากคัดการ์ดที่อยู่ในซีรีส์นู้นซีรีส์นี้ไปนะครับผมก็จะบอกว่าการ์ดที่ผมจะเอามาคุยให้กับทุกคนฟังมันจะเป็นเอฟเฟกต์การ์ดที่ไม่มีคำว่าเวลาที่การ์ดติดชื่อนู้นติดชื่อนี้เป็นแบบนี้ให้ทิ้งการ์ดบนมือทั้งหมดนะหรือถ้าทิ้งการ์ดบนมือทั้งหมดไปแล้วมีการ์ดติดชื่อนู้นติดชื่อนี้นะอะไรเงี้ยนะครับการ์ดเหล่านั้นจะไม่มีเลยนะยกตัวอย่างให้มันจะมีการ์ดแบบซีรีส์อย่างพวก Infernity อย่างเงี้ยครับผม Infernity พวกเนี้ยมันก็มีเอฟเฟกต์ทิ้งการ์ดบนมือค่อนข้างเยอะนะครับทิ้งการ์ดบนมือทั้งหมดอย่างเงี้ยเพื่อให้การ์ดบนมือเป็นศูนย์เพื่อที่จะเล่นต่อได้อะไรเงี้ยใช่ไหมนั่นแหละครับด้วยความที่ Infernity มีค่อนข้างเยอะด้วยนะครับแล้วก็ไม่ใช่แค่ Infernity ก็มีอีกบางประเภทนะครับที่แปลว่าการ์ดติดชื่อนู้นติดชื่อนี้อะไรเงี้ยนะครับก็ตัดออกไปนะเดี๋ยวเรามาดูเอฟเฟกต์การ์ด pure ๆที่ว่าด้วยเรื่องของการทิ้งการ์ดครับมีทั้งมอนสเตอร์เวทมนต์กับดักเลยนะเริ่มที่ใบแรกกันเลยครับผมใบนี้ทุกคนคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี Metamorpod นั่นเองครับ Metamorpod เนี่ยเป็นการ์ดมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผ่าหินผาเลเวล2พลังโจมตี700ป้องกัน600การ์ดใบนี้ก็ airtime เยอะนะครับผมได้ออกคลิปผมหลายคลิปกันเลยทีเดียวนะเอฟเฟกต์ของเจ้านี่นะครับคือมันเป็นเอฟเฟกต์ reverse นะครับเมื่อมัน reverse ขึ้นมาเสร็จปุ๊บเนี่ยผู้เล่นที่มีการ์ดบนมือณเวลานั้นจะต้องทิ้งการ์ดบนมือทั้งหมดนะครับผมแล้วก็หลังจากทิ้งการ์ดบนมือเสร็จแล้วจั่วการ์ดจาก deck ขึ้นมา5ใบครับเห็นไหมว่ามีเอฟเฟกต์ประมาณนี้ด้วยกันนะครับผมการ์ดที่ผมจะเอามาคุยให้ฟังในคลิปนี้นะไปใบต่อไปกันเลยครับใบนี้คือ Cyclops ครับผม Cyclops เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุไฟเผาเครื่องจักรเลเวล4พลังโจมตี 1,800 ป้องกัน 200 ครับไอตัวนี้มาเป็นสายทอยลูกเต๋านะครับผมเอฟเฟกต์ของตัว Cyclops นะครับคือ turn ละครั้งใช้งานได้ตอน main phase นะครับใน turn นั้นนะครับผมให้เราทอยลูกเต๋า1ครั้งเมื่อทอยเสร็จแล้วปุ๊บเอฟเฟกต์ของมันจะเป็นตามหน้าลูกเต๋าที่ออกนะครับถ้าหน้าลูกเต๋าออก1ปุ๊บเนี่ยให้เราดูการ์ดบนมือของอีกฝ่ายหนึ่งครับแล้วก็เลือกการ์ด1ใบจากในนั้นทิ้งลงสุสานไปได้เลยอันนี้ก็คือจะเป็นเอฟเฟกต์ soft ๆแต่ถ้าหน้าลูกเต๋าออก2 3 4 5ปุ๊บเราจะต้องทิ้งการ์ดจากบนมือ1ใบครับและถ้าเกิดว่าออก6นะครับก็ peak ไปยิ่งกว่านั้นคือเราจะต้องทิ้งการ์ดบนมือทั้งหมดไปครับผม เราจะต้องทิ้งการ์ดบนมือทั้งหมดนะครับเราคนเดียวเราคนเดียวอีกฝ่ายหนึ่งไม่ต้องทำอะไรเลยครับคือเอฟเฟกต์เนี้ยโคตรเสี่ยงสำหรับตัวเราเลยนะครับเพราะอย่าลืมว่าถ้าเราจะดูการ์ดบนมืออีกฝ่ายหนึ่งเพื่อทิ้งได้หน้าลูกเต๋าต้องออก1ใช่ไหมแต่ถ้าออก2ถึง6ปุ๊บเนี่ยเราจะต้องเป็นฝ่ายทิ้งการ์ดบนมือทันทีเว้นเสียแต่ว่าเราเอาการ์ดใบนี้ใส่เข้าไปใน deck อย่างพวก Dark World ใช่ไหมพวกนั้นก็คือจะมีเอฟเฟกต์ที่ว่าด้วยเรื่องของพอมันถูกทิ้งจากบนมือไปแล้วเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะครับตัว Cyclops ก็เอาไปใส่ไว้ใน deck พวกนั้นได้เช่นกันและยิ่งถ้าเป็นแบบว่า Dark World อย่างนี้ออก6ขึ้นมาบันเทิงแน่นอนนะครับเราทิ้งการ์ดบนมือทั้งหมดแบบ pure ๆไม่ต้องทำอะไรต่อเลยครับรอใช้งานเอฟเฟกต์ของพวก Dark World อย่างเดียวนะตัวต่อไป Legend Gambler ครับ Legend Gambler เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุมืดเผ่าจอมเวทเลเวล4พลังโจมตี500ป้องกัน 1,400 เอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้นะครับคือให้เราโยนเหรียญทั้งหมด3ครั้งครับและทีนี้มาดูผลที่ออกกันว่าเป็นยังไงนะครับถ้าเราโยนเหรียญทั้งหมด3ครั้งแล้วถ้าออกหัวทั้งหมด3ครั้งเลยเราจะสามารถทำลายมอนสเตอร์ที่อยู่บน field ของทุกฝ่ายได้ทุกตัวครับแล้วถ้าเกิดว่าเราโยนเหรียญโป๊ะออกมาเป็นหัว2ครั้งนะครับผมเราจะสามารถสุ่มทิ้งการ์ดบนมืออีกฝ่ายได้1ใบแล้วถ้าเกิดว่าออกหัวแค่อันเดียวนะครับที่เหลืออีก2อันเป็นก้อยปุ๊บให้เราทำลายการ์ดที่อยู่บน field ของเรา1ใบครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราโยนปุ๊บเป้งเป้งเป้งแล้วออกก้อยทั้งหมด3ครั้งนะครับเราจะต้องทิ้งการ์ดบนมือทั้งหมดนั่นเองซึ่งเอฟเฟกต์นี้ของตัว Legend Gambler นะครับก็สามารถใช้งานได้ในช่วง Main Phase ของเรา turn ละครั้งนั่นเองนะครับเป็นการวัดดวงที่มีความเป็นไปได้เยอะมากนะครับ4แบบนะก็ถ้าเราต้องการจะโดนการทิ้งการ์ดบนมือของเราก็ต่อเมื่อเราโยนได้ก้อย3ครั้งนั่นเองครับตัวต่อไปฮิโนะคังุสุจิครับฮิโนะคังุสุจิเป็นมอนสเตอร์สปิริตธาตุไฟเผาไฟเลเวล8พลังโจมตี 2,800 ป้องกัน 2,900 นะครับอย่าเข้าใจผิดนะไอตัวนี้ไม่ใช่ซีรีส์นะครับผมแต่ว่าเป็นประเภทการ์ดนะครับประเภทการ์ดสปิริตนะเพราะว่าการ์ดในเอฟเฟกของมันนะครับไม่ได้มีเขียนว่าด้วยเรื่องของการ์ดติดชื่อนู้นการ์ดติดชื่อนี้เลยหนำซ้ำไม่มีการ์ดที่เป็นเอฟเฟกเกี่ยวกับพวกมอนสเตอร์สปิริตด้วยนะแต่ว่าเนื่องจากฮิโนะคังุสุจินะครับเขาเป็นมอนสเตอร์สปิริตมันก็ต้องมีเอฟเฟกประจำตัวมันคือมันไม่สามารถถูกอัญเชิญแบบพิเศษได้ใน turn ที่มันมีการถูกอัญเชิญมาถูก reverse ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยใน end phase ของ turn นั้นเราจะต้องเอามันกลับขึ้นมือมาครับผมส่วนเอฟเฟกหลักจริงๆของมันนะครับคือถ้าการ์ดใบนี้สามารถมอบความเสียหายให้กับ life point ของอีกฝ่ายหนึ่งได้ปุ๊บใน turn ต่อไปก่อนที่อีกฝ่ายหนึ่งจะจั่วการ์ดในช่วง draw phase นะครับอีกฝ่ายหนึ่งจะต้องทิ้งการ์ดบนมือทั้งหมดไปครับเป็นเอฟเฟกที่แบบว่าโหดมากนะขอแค่ให้เราสร้างความเสียหายให้อีกฝ่ายหนึ่งได้แต่ในทางกลับกันจบ turn ปุ๊บเราก็ต้องกลับขึ้นมือนะต้องไปวางแผนเล่นดีๆครับมอนสเตอร์หมดไปนะครับต่อไปก็จะเป็นการ์ดเวทมนต์กันบ้างนะครับการ์ดเวทมนต์ใบแรกเลยใบนี้นะคือทำลายการ์ดบนมือครับผมทำลายการ์ดบนมือก็เป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดานะครับจริงๆเนี่ยผมตั้งใจจะทำคลิปนี้ก็คือเริ่ม inspiration มาจากการ์ดใบนี้แหละครับ <laughs> สนใจว่าแบบว่าเอ้ยนอกจากการ์ดใบนี้ที่มันต้องทิ้งการ์ดบนมือทั้งหมดแล้วเนี่ยมันยังมีอะไรอีกหรือเปล่าเมื่อเราใช้งานเสร็จปุ๊บผู้เล่นทั้ง2ฝ่ายจะต้องทิ้งการ์ดบนมือทั้งหมดไปหลังจากนั้นให้จั่วการ์ดตามจำนวนของการ์ดที่ทิ้งจากบนมือไปครับผมก็เป็นเอฟเฟกต์ที่ง่ายๆนะครับถ้าอ้างอิงคำพูดของไคบะไคบะจะบอกว่าการ์ดใบนี้มันเป็นการ์ดที่ใช้เปลี่ยนการ์ดบนมือนะแต่ว่ามันใช้เพิ่มจำนวนการ์ดบนมือไม่ได้ยูกินายเอามาใช้เพิ่มพลังโจมตีให้โอซิริสไม่ได้หรอกนะครับหลังจากนั้นก็มี combo นู่นนี่นั่นไปสุดท้ายยูกิเพิ่มพลังโจมตีให้โอซิริสได้จริงๆครับผม ว่ากันไปนอกเรื่องกลับมาครับผมการ์ดใบต่อไป The Law of the Normal ครับผม The Law of the Normal เป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดานะครับซึ่งการ์ดใบนี้เวลาเราใช้งานมันนะครับถ้าบน field ของเราตอนนั้นมีมอนสเตอร์ที่เป็นเลเวล2หรือต่ำกว่าและเป็นมอนสเตอร์ธรรมดาด้วยนะหงายหน้าอยู่ทั้งหมด 5 ตัวนะครับพอใช้งานการ์ดใบนี้เสร็จปุ๊บผู้เล่นทั้ง2ฝ่ายจะต้องทิ้งการ์ดบนมือทั้งหมดไปหลังจากผู้เล่นทั้ง2ฝ่ายทิ้งการ์ดบนมือทั้งหมดไปแล้วการ์ดที่อยู่บน field ณเวลานั้นยกเว้นตัวที่เป็นมอนสเตอร์เลเวล2หรือต่ำกว่าที่เป็นมอนสเตอร์ธรรมดาจะต้องถูกทำลายไปทั้งหมดเลยหมายความว่าเราสมมติเราเล่นเป็นพวกแบบว่ามอนสเตอร์ธรรมดาใช่ไหมเลเวล2หรือต่ำกว่าอยู่บน field 5ตัวอย่างเงี้ยมอนสเตอร์บน field ของเรารอดครับผมแต่ว่ามอนสเตอร์บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะไม่รอดนะครับยกเว้นแต่อีกฝ่ายหนึ่งจะแบบมีมอนสเตอร์ที่เป็นมอนสเตอร์ธรรมดาเลเวล2หรือต่ำกว่าด้วยนั่นเองนะการ์ดใบต่อไป Berserker Soul ครับผม Berserker Soul ก็เป็นการ์ดเวทมนต์ฉับพลันการ์ดใบนี้เนี่ยยูกิใช้ในอนิเมะด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูเอฟเฟกต์ของจริงกันก่อนครับการ์ดชื่อนี้นะครับสามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเมื่อเราใช้งานมันเสร็จแล้วเราจะใช้งานมันได้ในตอนที่มอนสเตอร์บน field ของเราเนี่ยสามารถโจมตีใส่ผู้เล่นโดยตรงแล้วก็มอบความเสียหายให้กับอีกฝ่ายหนึ่งได้ไม่ถึง 1,500 นะครับเมื่อตรงตามเงื่อนไขนี้ให้เราทิ้งการ์ดบนมือทั้งหมดไปหลังจากนั้นหงายการ์ดใบบนสุดของ deck ขึ้นมาครับถ้าเกิดว่าการ์ดใบนั้นเป็นมอนสเตอร์ให้ส่งการ์ดใบนั้นลงสู่สุสานไปแล้วก็มอบความเสียหายให้กับ life point ของอีกฝ่ายต่ออีก 500 point ครับและทีนี้เนี่ยให้เราเปิดการ์ดใบบนสุดไล่ไปเรื่อยๆครับผมจนกว่าจะไม่เจอมอนสเตอร์ซึ่งพอเราเปิดไปเรื่อยๆแล้วเจอมอนสเตอร์ปุ๊บเนี่ยเอฟเฟกต์มอบความเสียหายให้กับ life point ของอีกฝ่ายหนึ่งก็จะวนเวียนไปเรื่อยๆนะครับทีละ 500 ทีละ 500 แต่ว่าในการ์ดเนี้ยมันจำกัดได้แค่ 7 ครั้งนะครับหมายความว่าเรามอบความเสียหายให้อีกฝ่ายหนึ่งสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 3,500 นะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราเปิดการ์ดใบบนสุดของ deck เราขึ้นมาเนี่ยไม่เจอเป็นมอนสเตอร์ปุ๊บก็เอาการ์ดนั้นนะครับกลับเข้าไปในใบบนสุดของ deck แล้วก็จบเอฟเฟกต์ของ Berserker Soul ได้เลยครับถ้าใครเคยดูในอนิเมะเนี่ยจะเห็นเลยว่าตอนยูกิใช้การ์ดใบนี้เอฟเฟกต์มันจะไม่ใช่แบบนี้นะครับก็คือทิ้งการ์ดบนมือทั้งหมดก็ใช่นะครับผมแต่ว่าเอฟเฟกต์ที่ยูกิใช้คือถ้าเปิดมาเป็นมอนสเตอร์ปุ๊บโจมตีต่อได้นะครับซึ่งความเป็นจริงโจมตีต่อไม่ได้เด้อเป็นการมอบความเสียหาย 500 point เท่านั้นเองครับซึ่งการ์ดใบนี้ก็คนที่ทิ้งการ์ดบนมือทั้งหมดก็กลายเป็นเรานั่นเองนะครับผมการ์ดใบต่อไป Into the Void ครับ Into the Void เป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดานะครับซึ่งที่จริงก่อนหน้านี้ผมเคยทำการ์ดที่เป็น Void นะครับซึ่ง Void เนี่ยมันเป็นการ์ดที่มีความเชื่อมโยงกับพวก Infinity ก็มีนะครับเชื่อมโยงกับพวกที่เป็นไอ Infernoid ก็มีนะแต่ว่ามันก็จะมี Void แบบนี้แหละครับที่ไม่ได้เอาไปใช้กับซีรีส์ไหนเลยนะครับมาดู Void นี้กันครับผม Into the Void เป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดาเมื่อเราจะใช้งานเอฟเฟกต์นี้ใช้งานได้ก็ต่อเมื่อบนมือของเรามีการ์ด3ใบขึ้นไปนะครับผมซึ่งเมื่อเราใช้งานเสร็จแล้วจั่วการ์ดจาก deck ขึ้นมา1ใบแล้วใน End Phase ของ turn นั้นเราจะต้องทิ้งการ์ดจากบนมือทั้งหมดครับผมง่ายๆครับเราก็จั่วขึ้นมาแล้วรีบเอาการ์ดลง field ให้หมดแล้วก็พอจบ turn เราต้องทิ้งการ์ดไปก็ไม่เป็นไรครับผมการ์ดบนมือไม่เหลือให้ทิ้งแล้วอะไรประมาณนั้นนะแล้วเวทมนต์ก็ผ่านไปต่อไปเป็นกับดักนะครับผมการ์ดกับดักใบนี้คือเชือกแห่งชีวิตครับเชือกแห่งชีวิตเป็นการ์ดกับดักธรรมดานะครับซึ่งการ์ดใบนี้เวลาที่มอนสเตอร์ของเราถูกทำลายจากการต่อสู้และถูกส่งลงไปสู่สุสานให้เราทิ้งการ์ดจากบนมือทั้งหมดครับเมื่อเราทิ้งการ์ดจากบนมือทั้งหมดแล้วนะครับมอนสเตอร์ที่ถูกทำลายไปนั้นจะคืนชีพกลับขึ้นมาบน field ก็คืออัญเชิญแบบพิเศษลงมานะโดยที่มอนสเตอร์ตัวนั้นจะมีพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 800 point ด้วยครับการ์ดใบต่อไป การรวมตัวของแสงสว่างครับการรวมตัวของแสงสว่างเป็นการ์ดกับดักธรรมดานะครับซึ่งการ์ดใบนี้เมื่อเราเปิดใช้งานปุ๊บทิ้งการ์ดบนมือจากทั้งหมดไปก่อนครับหลังจากทิ้งการ์ดบนมือแล้วยังไงต่อครับผมหลังจากนั้นเราทิ้งการ์ดบนมือไปกี่ใบเราจะสามารถเอามอนสเตอร์ที่เป็นธาตุแสงจากสุสานขึ้นมาบนมือได้เลยครับผมทิ้งไป4ใบอย่างนี้เราก็เอามอนสเตอร์ธาตุแสงกลับมาได้4ใบนั่นเองนะจริงๆก็อาจจะคล้ายทำลายการ์ดบนมือเนาะแบบเราทิ้งการ์ดไป3เราก็อาจจะเอาการ์ดบนมือกลับขึ้นมาได้3นะครับแต่วิธีการเอาการ์ดขึ้นมาบนมือมันก็แค่แตกต่างกันเท่านั้นเองการ์ดใบต่อไป Present Card ครับผม Present Card เป็นการ์ดกับดักธรรมดานะครับซึ่งการ์ดชื่อนี้สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเมื่อเราเปิดใช้งานเสร็จปุ๊บอีกฝ่ายหนึ่งจะต้องทิ้งการ์ดจากบนมือทั้งหมดครับผมหลังจากนั้นให้อีกฝ่ายหนึ่งจั่วการ์ดจาก deck ขึ้นมา5ใบครับอันนี้ก็แล้วแต่สถานการณ์นะครับว่าถ้าอีกฝ่ายหนึ่งมีการ์ดบนมือเยอะๆอย่างนี้เราก็ให้อีกฝ่ายหนึ่งทิ้งไปแล้วก็จั่วมา5ใบใช่ไหมแต่โดยรวมมันอาจจะทำให้อีกฝ่ายได้เปรียบตรงที่ว่าถ้าสมมติอีกฝ่ายจั่วการ์ดแค่1 2ใบอย่างนี้แล้วเราใช้การ์ดใบนี้อีกฝ่ายหนึ่งก็จะมีการ์ด5ใบโดยทันทีนะครับผมหมดไปแล้วนะครับผมกับการ์ด11ใบที่เป็นการ์ดสั่งทิ้งการ์ดบนมือนะครับไม่ว่าจะเป็นทิ้งการ์ดบนมือของเราทิ้งการ์ดบนมือของอีกฝ่ายนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปนะซึ่งเหมาะกับการที่เอาไปใช้กับพวก deck ที่ต้องการทิ้งการ์ดบนมือแล้วมันจะสำแดงเอฟเฟกต์นู่นนี่นั่นได้นะครับท่านผู้ชมก็ลองเอาไปเล่นกันดูได้นะครับหรือท่านผู้ชมแบบรู้จักการ์ดใบไหนไม่รู้จักการ์ดใบไหนหรือผมพูดขาดการ์ดใบไหนไปหรือเปล่าที่มันว่าด้วยเรื่องของการทิ้งการ์ดจากบนมือทั้งหมดอย่างเงี้ยท่านผู้ชมก็เสริมกันเข้ามาได้นะครับซึ่งผมเชื่อว่าอย่างน้อยๆเนี่ยท่านผู้ชมก็ต้องรู้จัก e Metamorph กับไอ้การ์ดทำลายการ์ดบนมือครับอันนี้ก็คือจะเป็นการ์ดที่แบบพื้นฐานของการทำลายการ์ดบนมืออยู่แล้วนะครับคิดเห็นยังไงก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับถ้าฟังและชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ